สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ผมนะครับ JSL TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในหน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะที่เปิดอ่าตัว TLauncher อยู่นะครับ ก็ทุกคนก็คงจะเข้าใจนะว่าคือตัว TLauncher ก็คือตัวเกม Minecraft ที่ตัวเข้าเกม Minecraft ที่เป็นตัว Minecraft เถื่อนนะเนาะทุกคนจะเข้าใจแบบนี้นะครับ ก็คือว่าใช่แหละมันคือถูกต้องของทุกคนนั่นแหละก็คือว่าโหลดมาแล้วก็เล่นได้เลยก็คือไม่ได้ซื้อของเขาก็คือตัวเถื่อนนั่นแหละถูกต้องนะครับ แต่มันก็ยังสามารถที่จะล็อกอิน ไอ ดี แท้ได้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดัก pass ของเราไปหรือเปล่านะครับตัว TLauncher นะ เป็นความรู้ที่ผมรู้มานานแล้วแหละนะครับว่าสามารถล็อกอิน ไอ ดี แท้ได้นะ มีน้องคนหนึ่งบอกผมเข้ามานะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรง Account ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าล็อกอินยังไงนะครับ ก็ผมจะอธิบายก่อนนะว่าน้องเขาบอกผมยังไงนะครับ น้องเขาบอกว่ามันจะลื่นแล้วก็เร็วกว่าตัวอ่า Minecraft แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาเล่นแล้วก็ เออไม่ใช่ที่เขาเล่นที่ผมเล่นแล้วก็อ่าใช้งานอยู่ปกติทั่วไปทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่เนาะก็คือตัวนี้ก็คือ Minecraft Launcher ก็คือ Minecraft แท้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เขาบอกว่ามันจะไวกว่าพี่แล้วก็มันสามารถที่จะปรับอะไรมันจะ control ง่ายกว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคือยังไงนะครับ พวก setting RAM เหรอหรือว่าไอตัวนี้เหรอนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะ Memory อ๋อผมปรับ สิบสามจิกเลยเดี๋ยวนี้ โอเค ปรับมันน่าจะปรับให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือตรงนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีความเสี่ยง หรือว่าดัก pass ของเราไปหรือเปล่านะครับ เพราะมันไม่ใช่ของ Minecraft โดยตรงเนาะมันเป็นของ TLauncher นะครับ ก็วิธีการทำให้ตัวเกม Minecraft นั้นอ่าไม่ใช่ตัวเกม Minecraft ดิ คือ ไอ ดี Minecraft แท้นะเล่นใน TLauncher ได้ก็คือกดตรง Account นะครับ แล้วก็กดตรงอ่า No Account เห็นไหมทุกคนจะเขียนว่า No Account ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเห็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ ก็คือ Account Setting นะครับ ก็กดตรงอ่าจาก TLauncher แบบนี้นะ .org นะเปลี่ยน mojang dot com นะครับ ก็สามารถพิมพ์รหัสของเราได้ตรงนี้ได้เลยนะ กด add เข้าไปกด save account อะไรเข้าไปเหมือนเหมือนที่ผมเคยสอนเรื่องการอ่าลง skin ไปนะครับ ลง skin ในเว็บไซต์ของอ่า TLauncher ไปนะครับ ก็คือเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะล็อกอิน ไอ ดี แท้ปกติก็สามารถที่จะเล่นในอ่า Hypixel ทุกคนลืมไปเลยนะ ไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้ Hypixel นะก็สามารถเข้าเล่น Hypixel ได้ปกติทั่วไปก็คือ ไอ ดี แท้หนึ่ง ไอ ดี เลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยจะแนะนำนะ ก็คือว่าผมบอกให้ทุกคนรู้เฉยๆในคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นผ่าน TLauncher จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีปัญหาก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าใครน่าจะน้องเคนหรือเปล่านะครับ ที่บอกผมนะครับ เขาบอกเขาเล่นอ่า TLauncher ไอ ดี แท้ <laughs> ก็ผมก็ รู้แต่นั้นมาตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะ ก็มันสามารถล็อกอิน ไอ ดี แท้ได้นะครับ แต่ผมว่า เรื่องเล่นใน TLauncher มัน มันน่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ เล่นใน ไอ ดี ใน Minecraft Launcher จะปลอดภัยที่สุดนะ ตั้งแต่ผมเล่นมามันก็ไม่เห็นความแตกต่างอะไรมากนะ ก็คือว่าตัว TLauncher กับตัว Minecraft Launcher มันก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ก็คือ ไม่เห็นความแตกต่าง หรือว่าเกี่ยวกับสเปคคอมหรือเปล่านะครับ ถ้าสเปคคอมต่ำๆอาจจะ Minecraft Launcher อาจจะกินสเปคหน่อย ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ไม่เคยได้ลองเล่นแบบสเปคต่ำๆสักเท่าไหร่นะครับ ตัว Minecraft Launcher เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนรู้แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่รู้เนาะ สำหรับใครรู้แล้วก็โอเคนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของผมกันด้วยนะ ใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรเนาะดูดูไปก่อนนะทุกคนนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วผมจะมาเจอกันทุกคนอีกนะครับ ในคลิปหน้าแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมทุกคน